สวัสดีจ้า เดี๋ยวอัปเดตสถานการณ์นะคะ ตรงนี้จะเป็นถนนเส้นเส้นมิตรภาพ ขาออกขอนแก่นนะคะ มุ่งตรงไปนครราชสีมานะคะ แล้วก็อยู่เขตกุดกว้างนะคะ ตรงด้านหน้าของเรานะคะ ก็จะเห็นสะพานนะคะ แล้วก็จะมีที่เป็นเส้นเส้นทางน้ำไหลนะคะ แม่น้ำชีนะคะ ไหล เนี่ย อัปเดตสถานการณ์ให้ดูนะคะ เนี่ยค่ะ น้ำท่วมนะคะ นี่แม่น้ำชีนะคะ ไหลผ่านเส้นทางนี้นะคะ นี่ด้านหน้าของเราที่เห็นอยู่นะคะ นี่ชาวบ้านเอารถขึ้นมาไว้ข้างบนนะคะ นี่มันท่วมมาหมดเลยนะคะเนี่ยค่ะ นี่ นี่ด้านหน้านะคะเนี่ยค่ะ อัปเดตเมื่อวาน ตรงดำๆนั่นจะเป็นสะพานของทางรถไฟนะคะ น้ำท่วมเห็นอยู่เขตกุดกว้างนะคะนี่ขาออกขอนแก่นค่ะ จะไปโคราชนะคะ น้ำวันนี้โอ้โห น้ำสูงมากเลยนะคะ จนถึงใต้ท้องสะพานเลยนะคะนี่ นี่น้ำขาวไปหมดเลย ข้างหน้านู้นทางรถไฟนะคะ ยังไม่ท่วม เนี่ยน้ำท่วมด้านหลังนี่คือท่วมไปหมดแล้วนะคะ มันไหลไปทุกที่นะคะ รถ รถก็คนผ่านไปผ่านมาประชาชนผ่านไปผ่านมาก็จอดดูนะคะ น้ำท่วมเพราะว่าอยากเพราะว่าไม่เคยเห็นนะคะ ที่มันท่วมหนักขนาดนี้นะคะ ฝั่งโน้นนะคะ ปาดโคราชโอปาดโคราช <laughs> ปาดคาเฟ่พูดผิดนี่ขาวไปหมดเลยนะคะนี่น้ำจะขึ้นมาถึงถนนมิตรภาพแล้ว ขาวไปหมดเลยค่ะ นี่เป็นทะเลไปหมดเลยนะคะ นี่ค่ะอ่าไม่เห็นดูน้ำกัน <laughs> รถยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังไม่ท่วมถนนมิตรภาพค่ะ อัปเดตสถานการณ์นะคะผ่านเส้นทางที่น้ำท่วมนะคะ